สวัสดีครับ FC ของช่อง YouTube ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค นะครับผมมาพบมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นใบตรวจนะ FC สลับนะครับสลับกับสูตรของแอดนะครับ คลิปนี้เป็นใบตรวจของเซียนพันธุ์แท้ มีใครคอยอยู่บ้างเอ่ย FC นะครับ มาได้คอมเมนต์บอกมาใต้คลิปที่ผ่านๆมาแอดก็จัดให้เลยนะครับ คลิปนี้เป็นเซียนพันธุ์แท้ถึงคิวถึงเวลานะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นของอะไร FC คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ขอมา อยู่อีกประมาณ หก ฉบับนะครับแอดที่ยังไม่ได้รีวิวไปนะครับ จะทยอยรีวิวให้สลับกับสูตรของแอด ไปจนกว่าจะหมดนะครับคอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับสำหรับ ใบตรวจที่ยังไม่ได้รีวิว หรือว่าสูตรแอด สนใจอยากดูสูตรไหนอขอกันมาได้นะครับ สูตรแอดก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็มาก่อนอื่นจะไปยาวๆก็มาดูกันตรงนี้ก่อน นะครับ นี่เป็นคำเตือนนะครับ ทุกท่านไป เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านถือสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ โชคดี ที่เข้ามาดูช่อง YouTube ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคเนาะนะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยไป ทีนี้สูตรแอดสามสูตรเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สูตรสามสูตรใบตรวจสามฉบับ คัดออกเป็นหนึ่งเหลือสองฉบับนะครับ เดี๋ยวมาตรวจทานพร้อมกันเนาะ FC นะครับ นี่ออกสิบหกมีนาหกแปด ห้า หก สาม สาม สองอันนี้ฉบับใหม่มาดูเลยครับฉบับเก่านี่ครับ สิบหกมีนาหกแปดออกห้า หก สาม สาม สอง ก็เข้าที่เด่นสองนะครับ งวดที่ผ่านมา หนึ่งมีนาหกแปด แปด เก้า สี่ ห้า สี่เข้าที่ห้าเข้าล่างนะครับ งวดก่อนเข้าล่างที่หลักสิบ เลขห้า งวดที่ผ่านมานี่ เข้าล่างที่หลักหน่วยเลขสองนะครับมาดูงวดนี้นะครับงวดใหม่ล่าสุดนะครับ หนึ่งเมษายนหกแปดจะออกอะไรสามกับหกนะครับ สามกับหก FC ชอบตัวไหน นะครับ ถ้าเป็นแอดแอดชอบ สามนะครับ หกก็สวย FC แต่แอดชอบสามแล้วกันนะครับตามนี้ นะถ้าวิ่งรูดแอดก็วิ่งรูดสามนี่แหละนะครับ บนล่าง แต่หกก็สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ แต่ที่เนี้ยสองงวดที่ผ่านมาที่แอดมีอยู่เนี่ย ก็ออกแต่ฝั่งนี้หมดเลยไงเนี่ยแปดเก้าสี่ห้าสี่ก็ออกฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ออก งวดนี้งวดที่ผ่านมาห้าหกสามสามสองก็ออกล่างเนี่ยฝั่งนี้อีกฝั่งนี้ก็ยังไม่ออก ดังนั้นแอดก็ให้น้ำหนักไปที่ ฝั่งเลขสามนะครับ ส่วนสามอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่วนชุดเนี่ยที่ให้มาไม่ค่อยเข้าแต่งวดนี้ ก็เป็นไปได้นะครับออกจะเดิมสามสอง แต่ยากแต่เป็นไปได้ ทุกอย่างกองสลากว่ายากๆเนี่ยเป็นไปได้หมดนะครับ ภาคหลัง เออเกี่ยวกับหวย บนดินหรือเปล่า เอ็น สาม นะครับ <laughs> เอาว่ากันไปแอดก็เดาไปเลยเปื่อยเนาะเอามาดูต่อนะครับมาดูต่อ นี่ครับ เอาไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็ดูด้านในเลยสิ ไม่เสียเวลา เอฟ ซี นะครับ ไม่มีอะไรก็ไปด้านในเลย เนาะ เอฟ ซี เนาะ เอาประมาณนี้ นี่ครับ มาดูด้านในกันเลย มาตรวจทานพร้อมกันเลย ออก ห้าหก สาม สามสอง นะครับ ห้าหกสามสามสอง เข้าสามนะครับบนล่าง แล้วก็ไม่มีเข้าตัวไหนอีกเลยห้าตัวนะครับ ดูงวดก่อนนู้นอีกงวดที่ ไหนดูแล้วก็นะครับ เนี่ย งวดก่อนนู้นแปดเก้าสี่ห้าสี่เข้าเก้าตัวเดียวเช่นกันเข้าบน นะครับ งวดที่ผ่านมา ห้าหกสามสามสอง เข้าสามตัวเดียวบนล่างนะครับ อ้าวทีนี้ งวดใหม่ล่าสุด ศูนย์สองหกแปดเก้า เออ ถ้าให้แอดชอบ ชอบหลายตัวอยู่ชอบเก้าชอบสองชอบศูนย์ นะครับ แต่สองกับศูนย์แอดมองบนเก้า มองล่างแต่ก็บนได้ด้วยนะครับ สรุปสามตัวเนี่ยบนล่างได้หมดนะครับ ส่วนแปดกับหก เอฟ ซี ชอบก็จัดไป นะครับ อยู่ที่ความชอบใครชอบมันเนาะ ไม่ว่ากัน แต่สองตำแหน่งเนี่ย นะครับ น่าจะเข้าดีกว่า สองกับเก้านี่นะครับ มาดูกัน เรียบร้อยถอย ถอย นะครับ รีวิวทีละหน้ากว้างๆอย่างนี้ตัวใหญ่มองเห็นชัดอยู่นะ เอฟ ซี แอดเอางี้เลย นะครับ เอฟ ซี จะได้มองในมุมกว้างนะครับ มอง มองในมุมกว้างแบบแอดนะครับ แอดจะได้คำนวณว่า ของใครมาใครไม่มาเนาะเอานี่งวดก่อน ห้าหกสามสามสอง นะครับ ห้าหกสามสามสอง หกเข้านะครับ บน สองเข้าล่าง ส่วนชุดที่เขาจับมาให้ไม่มีเข้าเลยนะครับเข้าตัวเดียว ขุนคลัง ห้าหกสามสามสอง แอดเขียนอะไรก็ได้ ห้าหก สาม สามสอง นี่ครับ เข้าสามตัวเดียวนะครับเนี่ยบนล่าง ศิลามณี ไม่เข้าเลย นะครับ มาดูงวดก่อนนะเนี่ย เลขเด็ดขุนคลังนะครับ ไม่ใช่สิโอ้ใช่ใช่เลขเด็ดขุนคลัง นะครับ เนี่ยงวดก่อน เลขเด็ดราชาดำราชันดำราชันดำ งวดที่ผ่านมาสองกับหกเข้า แล้วก็ขุนคลังเข้าสามตัวเดียวงวดก่อน ขุนคลังเข้าเก้ากับห้านะครับออก แปดเก้าสี่ห้าสี่เก้าบนห้าล่าง เลขเด็ดราชันดำ สี่ ตัวเดียว นะครับบนล่าง ทีนี้มาดู หมวดใหม่นะครับเผื่ออันนี้ผิด นางว่าให้โชค ห้าหกสามสามสอง ผิดนะครับผิด ความแม่นจะอยู่แค่เลขเด็ดกับขุนคลังนี่แหละนะครับ อ้าวมาดูหมวดใหม่เลยนะครับ เน้นที่เลขเด็ดกับขุนคลังนะครับ วันนี้ศูนย์สามสี่หกนะครับ แอดมองไปที่ศูนย์ มองไปที่สาม แค่นี้ นะครับ มองที่ศูนย์กับสาม โดยเฉพาะสามนะครับ แอดเน้นที่สามวิ่งลูดบนล่าง เอฟ ซี ชอบมันแอดก็จัดไปนะครับ เนี่ยสามจะมีสามอะไร นะครับสามสองก็อย่าทำเล่นไปนะครับอาจจะมาซ้ำตัวเดิมก็ได้ใครจะไปรู้ หกสามก็เหมือนกันเนี่ยอ่ะหกอีกตัวอ่ะ ธรรมาเนี่ย เนี่ยหกสามนี่ก็อย่าไปอย่าไปมองข้ามเช่นกันนะครับ เอฟ ซี ถึงจะมาเปอร์เซ็นต์น้อยแต่ก็มาได้แต่สามเนี่ยแอดเน้นเลย นะครับ แต่สามอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ส่วนขุนคลังนะครับ ห้าเก้าหนึ่งสี่ แอดมองที่เก้า นะครับลองหนึ่ง นะครับ เนี่ยก็เก้าสามสามเก้าเลย เอฟ ซี เนี่ยนะครับ เก้าสามสามเก้าไปเลยดีไหมล่ะ โดยเฉพาะเก้าสามล่าง แอดเน้นเลยนะครับ เนี่ยงวดก่อนขุนคลังเนี่ยแปดเก้าสี่ เห็นไหมครับ เนี่ยสามเก้าห้าเจ็ดเนี่ยเก้า ตำแหน่งเดียวกันเลยเนี่ยเก้าเห็นไหม เอฟ ซี นะครับ นั่นหนึ่งนี่ก็ ตำแหน่งเดียวกับที่เข้าห้าเนี่ยล่างเก้าบนแล้วก็ ทั้งหมดที่ผ่านมานี่ เนี่ยเข้าสามบนล่างเนี่ยก็ตำแหน่งหนึ่งนี่แหละ ดังนั้นให้มองเก้ากับหนึ่งไว้ แค่นั้นแล้วเขาก็ ดึงลงมาเนี่ยเก้ากับหนึ่งด้วย เอฟ ซี นะครับ ดึงลงมาเก้ากับหนึ่งด้วย ประมาณนี้ เนาะ ส่วนสองศิลามณีนี่กับ นางฟ้าให้โชคนี่ก็ ก็ดูเอานะครับชอบก็จัดไป นะครับ แอดเออมีสามอยู่เอาแอดมองสามไว้ นี่เก้าสามนี่เออนี่ เอา ศูนย์สามก็สวยอยู่นะครับ อ่า อ่านี่เก้าเอาเก้าโอเคอยู่เอา เอาแอดมองเก้าศูนย์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งสามเอาเอาท่านหน่อยหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับหนึ่งสามตรงบนนะครับสามหนึ่งล่างประมาณนี้ ส่วนแปด ก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับชอบก็เอาจัดไป ตามนี้ นะครับ เราถอย ถอยนะครับ ถอยนะครับอีกหนึ่ง step นะครับนี่ ถอยอีกหนึ่ง step กุมารทอง ดูกุมารทองก่อน ห้าหกสามแอดเขียนก่อนนะครับ ห้าหก สาม สามสอง ห้าหกสามสามสองนะครับ อันนี้เก้าไม่เข้า สามเข้านะครับ บนล่าง แล้วเข้าหกสามบนนะครับ ส่วนหกเข้าบน นะครับ ก็จับคู่ที่หกสามสามหก นะครับ โป่งปีบัญชีสองเข้าอยู่นะครับล่าง จับชุดไม่เข้า อ่า เน่งๆนี่เลยนะครับ งวดที่ผ่านมา กุมารทองผิดนะครับ รู้สึกจะมาแม่นอย่างเดียวคือแรงจริงไม่ใช่แรงเชียร์นะครับ ให้สังเกตแรงจริงไม่ใช่แรงเชียร์อย่างเดียว เอฟ ซี นะครับเนี่ย งวดออกแปดเก้าสี่ห้าสี่เนี่ย สองแปดห้าเก้า เนี่ยแปดหลักร้อยเข้าห้าหลักสิบล่างเข้าเก้าหลักสิบบน นะครับ ตัวเด่นนะครับมองตัวเด่น เนี่ยแล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ แรงจริงไม่ใช่แรงเชียร์นะครับ ศูนย์สามหนึ่งหกเนี่ยก็ ตัวเด่นจับกันเลยเนี่ยหกสามนะครับ เอฟ ซี แถมเข้าชุดเนี่ยหกสามด้วยสามหกหกสามนะครับ ดังนั้นให้มาดูแรงจริงไม่ใช่แรงเชียร์ อาจารย์เดียวอาจารย์อื่น มองผ่านนะครับ อ่าโป่งปีวิชีก็น่าสนอยู่นะครับเพราะมีศูนย์แอดชอบศูนย์ แต่จริงๆแล้วแอดชอบสามมากกว่าก็เอาไปศูนย์สามแล้วกันนะครับเอาศูนย์หนึ่งก็สวย ดูเอานะครับตามนี้ เนาะ เอฟ ซี ก็แล้วแต่ ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ <laughs> ประมาณนี้ เอ้ามาดูกันนะครับวันนี้สองเจ็ดห้าแปด แอดให้มองไปที่สอง นะครับ ไม่รู้จะมองบอกตัวไหนนะครับ ให้มองไปที่สอง แนะนำ เอฟ ซี ไม่ถูกเลยนะครับเพราะตัวที่แอดไม่ค่อยจะชอบทั้งนั้นเลย นะครับ แต่ก็มาได้หมดแหละสองเจ็ดห้าแปดเนี่ยมาได้หมดนะครับ หรือจะเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดเออ หรือเปล่า หรือจะเป็นห้าเจ็ดเจ็ดห้าหรือเปล่านะครับ เป็นไปได้หมดนะ เอฟ ซี นะครับ เพราะเขาแม่นอยู่แรงจริงไม่ใช่แรงเชียร์เนี่ย ยังไม่ผิดเลยนะครับ สี่ตัวเข้าสองตัวตลอด ก็ให้มองเอา แต่มองที่สองละหนึ่งตัว นะครับ แต่ตำแหน่งนี้ยังไม่ออกเดี๋ยวตำแหน่งนี้ออก สองงวดติดเลยนะครับ ตำแหน่งนี้ออกสองงวดติด นะครับเอามองแปดมองเจ็ดด้วยแล้วกัน เอางี้นะครับมองแปดกับมองเจ็ด นะครับ แอดเริ่มเชื่อแรงจริงไม่ใช่แรงเชียร์มากขึ้นนะนะครับ มองแปดกับมองเจ็ดด้วย นะครับ ประมาณนี้ ส่วนโป้งปิดบัญชีมีศูนย์ก็อย่างที่บอก แอดก็ชอบศูนย์อยู่นะครับ หรือจะเป็นเก้าศูนย์ตัวนี้หรือเปล่า ศิลามณี จะไม่ค่อยได้เคยออกเนาะ เอา ก็ประมาณนี้ เอฟ ซี ถอยนะครับถอยอีกแล้ว ถอยนะครับ ถอยอีกหนึ่งสเต็ป นี่ครับ แอดให้ดูแบบนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับนี่โอ้ยพับอีก เอางวดที่ผ่านมานี่ครับ นี่งวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวซูมหน่อยดีกว่า นี่ครับ เซียนบ้วยนะครับ ออก ห้าหกสาม ห้าหกสาม สามสอง ห้าหกสามสามสอง ไม่เข้า ไม่เข้า เออนี่เข้าอยู่นะครับ หลักร้อยก็เข้าด้วย นะครับ แต่สี่นี่ไม่เข้า ให้มองสี่ตัวนี้เป็นหลักนะครับเนี่ยดูงวด ก่อนนู้นนะครับ เนี่ย งวดออกแปดเก้าสี่เนี่ย ออกแปดเก้าสี่ ก็เข้าที่เก้าสี่นะครับ ส่วนตัวนี้เราไปมองมองตัวสี่ตัวนี้ นะครับเพชรบางกรวย นะครับ อ่างวดนี้ก็เข้าเนี่ยห้าหกสามเลย นะครับ งวดใหม่ล่าสุดเนี่ยถอยมา เอฟ ซี ดูก็ได้นี่ นี่ เพชรบางกรวยนี่ แอดให้ดูตรงนี้อย่างเดียวนะครับเนี่ยศูนย์สองเจ็ดเก้าเนี่ย นะครับ แล้วส่วนมากจะออกบนทั้งนั้นเลย เอฟ ซี นะครับ เนี่ยแอดให้มองที่ศูนย์แล้วก็สอง เก้า นะครับ เจ็ดด้วยแล้วกันเอาเนี่ยสี่ตัวนี่แหละนะครับสวยๆทั้งนั้นเลย เอฟ ซี แต่ที่เน้นๆคือศูนย์สอง บนนะครับ ถ้าเก้าก็เก้าศูนย์นะครับ นี่ นะครับ หรือจะเก้าอะไรก็แล้วแต่บน เก้ามาได้ทั้งบนและล่างส่วนศูนย์สองเนี่ยแอดเน้นบนมากๆเลยนะครับ แต่วันนี้เทพบัญชาให้สองนะครับ ก่อนนั้นให้ศูนย์ไม่เข้า ก่อนนั้นให้แปดก็ไม่เข้านะครับ เอ๊ยยังไง ถ้าสองไม่มาก็จะต้องเป็นศูนย์นะครับเก้าศูนย์หรือเปล่า เอฟ ซี นะครับ น่าสนอยู่นะเก้าศูนย์ เอฟ ซี เนาะ เก้าศูนย์ นะครับ อ้าว ทีนี้ มังกรหยกนะครับมังกรหยกงวดที่ผ่านมานะครับ ห้าหกสาม ไม่เข้าอีก ที่บัญชาไม่เข้า เจ้าแม่ตะเคียนทองเออเจ้าแม่ตะเคียนทองนี่ก็น่าสังเกตนะ เอฟ ซี ออกอะไรนะ ห้าหกสามสามสองนี่เห็นไหม เขายกตัวสามเด่นเลยเนี่ย สามสองห้าเจ็ดตัวสามเบลอเลยเนี่ยแล้วก็เข้าสามสองไป ตรงนี้ก็แม่นเอาได้นะครับเจ้าแม่ตะเคียนทอง เจ้าแม่ตะเคียนทองกับเพชรบางกรวย เออแต่เจ้าแม่ตะเคียนทองก็มาล่างนะส่วนมากเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนทอง งวดที่ผ่านมาแปดเก้าสี่ห้าสี่ ก็เข้าสี่ตัวเดียว เข้าสี่ตัวเดียว นะครับ เพชรบางกรวย ศูนย์สี่เจ็ดเก้า ชนที่เจ็ดกับสี่เรามาดูตัวชนก็ได้นะ เอฟ ซี งวดนี้ สามสี่ห้าหก ชนสามกับห้าก็เข้าสามไป เอฟ ซี น่าสน เอฟ ซี แอดมาจัดชนให้ เอฟ ซี ได้ เห็นกันจะๆเลยนะครับนี่ เอาเพชรบางกรวยมาชนกับเจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนศูนย์สองเจ็ดเก้า เอ้ยเจ้าแม่ตะเคียน เอาเพชรบางกรวยก่อนเพชรบางกรวยศูนย์สองเจ็ดเก้า เจ้าแม่ตะเคียน ห้าศูนย์สามแปด ชนที่ศูนย์ เฮ้ยจะชนตัวเดียวแล้วนี่ อ้าวชนตัวเดียว เอฟ ซี ชนตัวเดียวศูนย์ ก็ต้องมองที่ศูนย์เป็นหลักที่ เอฟ ซี นี่ เน้นศูนย์เป็นหลัก เอฟ ซี นะครับ นี่แอดคลำเป่าเจอแล้วนะครับ เนี่ยที่ผ่านมาชนเนี่ย แค่สามฉบับนะเนี่ย แอดก็จับชุดจับทางได้แล้วเนี่ยเห็นไหม ศูนย์สี่เจ็ดเก้าออกแปดเก้าสี่นะครับแปดเก้าสี่ห้าสี่ศูนย์สี่เจ็ดเก้าฝั่งนี้ เจ็ดสี่หกแปดก็ชนที่เจ็ดกับสี่ ก็เข้าที่สี่นะครับ ต่อมา งวดที่ผ่านมาเลย ออกห้าหกสามสามสอง เพชรบางกรวยสามสี่ห้าหกนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองสามสองห้าเจ็ดชนที่สามกับห้า นะครับ ก็มาเข้าที่สามนะครับทั้งบนทั้งล่าง เนี่ยแอดจับจุดได้แล้ว เอฟ ซี ทีนี้ งวดนี้เพชรบางกรวยศูนย์สองเจ็ดเก้า เจ้าแม่ตะเคียนทองห้าศูนย์สามแปด ชนที่ศูนย์ตัวเดียว เอฟ ซี แอดมั่นใจขึ้นมากๆเลยนะครับ ว่าศูนย์ ว่าศูนย์มานะครับ แอดเริ่มมั่นใจขึ้นมากๆเลย นะครับที่มาเจอเพชรบางกรวยชนกับเจ้าแม่ตะเคียนทองนี่แหละ นะครับงั้นก็มองไปที่ศูนย์ เอฟ ซี ศูนย์ห้า ศูนย์สามนี่แอดเน้นเลยนะครับ แล้วก็ศูนย์แปด เท่านี้ นะครับ เท่านี้ เอาศูนย์เป็นตัวเด่น นะครับศูนย์เป็นตัวเด่น ตามนี้นะครับ อ้าวเรียบร้อยนะครับ ถอยสุดท้าย ท้ายสุด นี่ครับ เลขนี้ทันใดจะได้มามังกรเมลัยนะครับ ออกห้าหกสามสามสองแอดเขียนก่อน นะครับ ห้าหก สาม สามสอง นะครับ ตอนนี้ก็ห้าหกสามสามสอง สามสอง ทีนี้มาดูงวดก่อน เข้าที่สอง นะครับ ล่าง จับชุดนี่สองสามสามสองล่าง ไม่เคยพลาดนะครับสี่ตัวนะแต่งวดที่ก่อนงวดก่อนหน้านี้พลาดนะครับ พลาดไม่เอ่ย แปดเก้าสี่ห้าสี่พลาดครับเนี่ยงวดก่อนหน้านี้พลาดนะครับ แต่ตัวเด่นเก้ามาเข้านะครับเนี่ยเข้าเก้าบน นะครับ นี่แอดให้เน้นสามแต่สามไม่มามาสี่นะครับ พลาดทั้งสี่ตัวพลาดงวดแรก เอฟ ซี นะครับ ไม่เคยหลุดเลยมาหลุดงวดแรกแต่งวดนี้มาแล้วกลับมาแล้วเนี่ย เข้าที่สองแล้วก็สามสองล่าง นะครับจะหนึ่งผิดไป นะครับ หนึ่งผิดไปแต่สี่ตัวแน่แอดให้มองเน้นสี่ตัวนี้ดีกว่า นะครับ เน้นสี่ตัวนี้แน่นอนกว่า นะ เอฟ ซี เนี่ยจับชนกันยังได้เลยเนี่ย สอง โอ้ยชนไม่ได้ทีชนมากตัว ชนมากตัวไม่ได้ เอฟ ซี อย่างเงี้ยถูกแล้วมังกรมีอะไรส่วนตัวก็ถูกแล้วนะครับมาดูงวดปัจจุบันงวดที่จะออกนะครับนี่สามที่แอดชอบ นี่นี่ ศูนย์ห้าหกเจ็ดเนี่ยศูนย์ แอดมั่นใจศูนย์มากๆเลย นะครับแล้วก็ศูนย์สามเนี่ยตัวนี้สามตัวนี้ศูนย์ นะครับ แม่น่าจะเป็นศูนย์สามสามศูนย์สำหรับ เอฟ ซี เน้นบนนะครับ แต่ก็อย่าลืมกันล่าง นะครับ ศูนย์สามสามศูนย์ ไม่มาบนก็มาล่างเนี่ยศูนย์สามสามศูนย์นี่แหละชุดเดียวนี่แหละ นะครับ แอดรู้สึกมั่นใจ นะครับ ชั่วโมงนี้มาลงตัวแล้ว รู้สึกจะลงตัวแล้วแหละ นะครับ ว่าน่าจะเป็นที่ศูนย์สามมากสุด หรืออะไรที่เกี่ยวกับศูนย์นี่แหละนะครับ แค่นั้นเอง ลองมาศูนย์เก้านะครับ ศูนย์สามศูนย์เก้า เน้นศูนย์สาม นะครับ เน้นศูนย์แล้วกันวางนี้แล้วกันนะครับเน้นศูนย์ อ่าเน้นศูนย์เลยแอดขีดถูกเลยเน้นศูนย์ตัวเดียว เอฟ ซี นะครับ เพราะศูนย์ตรงตรงกันสามสามสำนักเลย ศูนย์ ศูนย์เจ้าแม่ตะเคียนทองก็ศูนย์นี่เห็นไหม นะครับ ดังนั้น ไม่ควรมองข้ามโดยประการทั้งปวง เอฟ ซี นะครับ น่าสนทีเดียว น่าสนทีเดียว ประมาณนี้เลย เอฟ ซี ประมาณนี้ นะครับ ก็ น่าจะ ถูกใจ เอฟ ซี บ้างไม่มากก็น้อย หรือไม่ถูกใจก็มองผ่านไป ถูกใจก็แคปเก็บเอาไว้ เอฟ ซี นะครับ แล้วแอดทำให้ เอฟ ซี อย่าง ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ต้องการ ดูฉบับไหนเล่มไหน คอมเมนต์ใต้คลิปมา อย่างที่แอดรีวิวไปให้ นะครับแอดเอาความเห็นส่วนตัวเข้าไปถูกใจไหมถูกใจก็คอมเมนต์บอกมานะครับ อยากให้เพิ่มตรงไหนตรงนั้นตรงไหนก็บอก ฉบับไหนอาจารย์ไหนบอกนะครับเดี๋ยวแอดจัดให้ตามความขอเลย เอฟ ซี สุดท้ายนี้ครับเอาแคปกันสามสองหนึ่ง เรียบร้อยนะครับด้านหน้า สามสองหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้ครับขอให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้เนาะลอยพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเสี่ยงโชคชนิดใดๆขอให้โชคดีถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม